เรื่อง การอัญเชิญพระพุทธรูปเทวรูปประดิษฐานภายในบ้าน คลิปนี้นะครับผมอยากจะเอาวิธีการอัญเชิญพระพุทธรูปเทวรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาประดิษฐานภายในบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้และไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับ โดยวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่าทำยังไงนะครับเป็นวิธีที่ตัวผมเองเนี่ย ใช้ทุกครั้งเมื่อมีการอัญเชิญพระพุทธรูปหรือเทวรูปมาประดิษฐาน ในบ้านนะครับหรือว่าที่อยู่อาศัยหรือว่าจะเป็นออฟฟิศที่ทำงานก็ตามนะครับ โดยวิธีจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหานะครับในช่องของผมเนี่ยผมไม่ได้ทำมาเพื่อเป็นการสอนนะครับแต่เป็นการที่ผมเนี่ยอยากนำเอาคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์นะครับมาเล่าต่อมาบอกต่อมาแชร์ต่อ เพื่อให้เป็นแนวทางหรือเป็นแนวความคิดนะครับซึ่งอยากให้เกิดเป็นประโยชน์นะครับต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อย โดยยึดหลักของเหตุและผล รวมไปถึงสิ่งที่จับต้องได้ครับ ทีนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องของการที่เราจะนำ พระพุทธรูปก็ดีหรือเทวรูปก็ดีนะครับเข้าไปประดิษฐานนะครับภายในบ้านหรือว่าภายในบริษัทหรือสถานที่ที่เรากำลังอัญเชิญท่านนะครับเข้าไป คงมีคำถามเยอะแยะมากมายว่า จะต้องจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ไหมนะครับจะต้องทำตอนกี่โมงจะต้องเชิญผู้ที่มีความรู้ตรงนี้มาทำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับการทำที่ผมเนี่ยใช้เป็นประจำนะครับใช้ตลอดเวลาที่ผมอัญเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าเทวรูปเนี่ย เข้าภายในบ้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมอยากจะเสนอข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับก็คือถ้าหากเราพูดถึงทางสายฮินดูนะครับหรือการบูชาแบบอินเดียนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับการที่จะนำเทวรูปนะครับเข้าไปประดิษฐานภายในบ้านเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวเจ้าที่นะครับด้วยเหตุผลที่ว่า อย่างยกตัวอย่างเช่นองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับเป็นองค์มหาเทพชั้นสูงส่วนเจ้าที่เนี่ยเป็นเหมือนกับเทวดาหรือว่าเป็นเหมือนกับผู้ที่ปกปักรักษาพื้นที่ตรงนั้นนะครับเปรียบง่ายๆก็คือองค์มหาเทพเนี่ยเปรียบเหมือนผู้รับราชการชั้นสูงนะครับมีตำแหน่งมียศศักดิ์ที่ ใหญ่โตมากนะครับส่วนเจ้าที่นะครับก็เปรียบเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านดังนั้นนะครับการที่องค์มหาเทพเนี่ยเสด็จมานะครับเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยควรจะต้องออกมาต้อนรับเสียด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือหลักความเชื่อ ของทางสายฮินดูนะครับแต่สำหรับคนไทยนะครับอันนี้ผมมีแต่นะแต่สำหรับคนไทยนะครับอย่างส่วนตัวของผมนะผมเป็นคนไทยนะครับ ผมว่าควรจะต้องทำหมายถึงควรจะต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับโดยเหตุผลของผมมีดังนี้นะครับ เราเป็นคนไทยนะครับ คนไทยมีข้อดีมากมายนะครับหนึ่งในข้อดีของคนไทยที่โดดเด่นก็คือเรื่องของมารยาท รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ การที่เราเนี่ยบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยถือเป็นการให้เกียรตินะครับสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน เจ้าที่เจ้าทางในบ้านของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านที่คอยปกปักรักษาผู้ที่คอยอยู่อาศัยนะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมนะเพราะว่า เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็คือเป็นการอัญเชิญนะครับดวงวิญญาณก็ดีหรือว่าจะเป็นเทวดาเนี่ยมาปกปักรักษาพื้นที่ตรงนั้นนะครับคือถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นการเหมือนกับเป็นการบอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านของเรานะครับว่า วันนี้จะมี เจ้าใหญ่นายโตมานะกำลังจะมาบ้านเรานะต้องเตรียมตัวนะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็จะได้เตรียมตัวรับเจ้าใหญ่นายโตที่กำลังจะเข้ามาในบ้านเรานะครับจะได้ ต้อนรับได้อย่างเต็มที่ผมมองอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอกครับมันอยู่ที่จริตของตัวเรามากกว่านะครับอย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการที่เราบอกกล่าวผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับก็คือ การที่เรารู้จักขออนุญาตก่อนบอกกล่าวก่อนนะครับ การที่เราบอกกล่าวนอกจากเป็นการให้เกียรติแล้วผมยังรู้สึกว่าเป็นการที่บอกให้กับเจ้าที่เจ้าทางได้รับทราบว่าเราเนี่ย กำลังจะอัญเชิญผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยกำลังจะเข้ามาในบ้านเพื่อ ให้บ้านของเรามีความเป็นสิริมงคลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้ายึดตามสายฮินดูก็คงไม่จำเป็นแต่ว่า ผมยึดในหลักของความเป็นไทยนะครับเพราะฉะนั้นผม จึงทำหน่อยเพื่อความสบายใจนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับจะเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ผมทำทุกครั้งเวลาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปก็ดีนะครับ องค์เซียนจีนก็ดีพระโพธิสัตว์พระอริยสงฆ์เกจิอาจารย์หรือองค์มหาเทพทางสายฮินดูก็ตามนะครับ โดยวิธีการปฏิบัติของผมนะครับผมก็จะขออนุญาตหลักๆคือสองจุดนะครับเริ่มที่จุดแรกก่อน คือภายในห้องพระนะครับผมจะเริ่มจากห้องพระก่อน โดยที่ผมจะไหว้พระรัตนตรัยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะถือว่าเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์และเป็นจุดที่มงคลที่สุดนะครับของสถานที่ โดยผมจะทำการจุดธูปนะครับสามดอกแล้วก็ตั้งนะโมสามจบ ปักธูปหลังจากนั้นนะครับผมก็จะจุดธูปอีกห้าดอกหรือสิบหกดอกก็ได้นะครับ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในห้องพระโดยการกล่าวแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับจากนั้นนะครับก็จะขออัญเชิญโดยการบอกกล่าวพระนามของเทวรูปนะครับว่าเราจะเอาเทวรูปหรือพระพุทธรูปองค์ไหนที่จะนำมาเข้าบ้านนะครับอย่างผมจะขอยกตัวอย่างอย่างผมจะอัญเชิญเทวรูปขององค์พระพิฆเนศนะครับผมก็จะกล่าวว่า ขออัญเชิญเทวรูปพระพิฆเนศมาประดิษฐานณห้องพระแห่งนี้ จึงขอประทานอนุญาตต่อพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สถิตณสถานที่แห่งนี้โปรดเมตตาเปิดทิศเปิดทางหากมีสิ่งใดที่ไม่ดีที่มากับองค์เทวรูปก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดปิดกั้นปัดเป่าสิ่งไม่ดีนั้นออกไปแต่หากเป็นสิ่งที่ดีเป็นความมงคลก็ขอโปรดเปิดทางขอความเป็นมงคลจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและคนในครอบครัวด้วยเทอญนะครับ แล้วก็ทำการปักธูปอันนี้คือการไหว้จุดที่หนึ่งนะครับคือห้องพระของเรานั่นเองนะครับอันนี้ต้องทำก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเรากล่าวขอในห้องพระที่เดียวเลยจะได้ไหมนะครับคือ ขออนุญาตทั้งพระรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางตีจูเอียะนะครับคือขอรวมเลยขอที่เดียวในห้องพระเลยจะทำได้หรือเปล่าจริงๆแล้วนะครับก็ทำได้นะครับ แต่ในสิ่งที่ผมรู้สึกเนี่ย ผมรู้สึกว่าการที่เราไหว้แต่ละจุดเนี่ยนะครับคือถ้าเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระรัตนตรัยนะครับเราก็ไหว้ในห้องพระนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับเราก็ไปไหว้ส่วนของพระภูมิเจ้าที่หรือศาลตายายนะครับหรือว่าจะเป็นตีจูเอียะหรือจะมีพระพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไหว้ตามจุดอย่างเงี้ย คือเป็นการให้เกียรตินะครับแล้วก็ดูจริงใจมากกว่าดังนั้นผมจึงทำเป็นส่วนๆไปนะครับคือเราเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่ามันคือความสบายใจมันคือจริตส่วนตัวนะครับซึ่งตรงเนี้ย ผมว่าทำก็ไม่ได้เสียหายอะไรไหนๆเราจะทำแล้วนะครับเราก็ทำให้ดีที่สุดละกันนะครับผม อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับการบูชาหรือการทำพิธีอะไรต่างๆทำเพื่อความสบายใจในเมื่อถ้าทำแล้วรู้สึกว่าสบายใจผมก็จะทำนะครับผมถึงมันจะเสียเวลาเล็กๆน้อยๆมันเปรียบไม่ได้กับคุณค่าทางจิตใจที่เกิดขึ้นนะครับผมมาถึงในส่วนที่สองนะครับ ที่จะบอกกล่าวก็จะเป็นในส่วนของพระภูมิเจ้าที่นะครับศาลพระพรหมตีจูเอี๊ยะเป็นต้นนะครับกรณีที่บ้านไหนมีทั้งหมดนะครับเราก็ไหว้รวมกล่าวที่ศาลพระพรหมเลยที่เดียวเลยก็ได้นะครับแต่หากใครนะครับมีพระภูมิเจ้าที่มีศาลตายายและมีตีจูเอี๊ยะ ก็ให้ไหว้ที่ศาลพระภูมิเจ้าที่ก็ได้นะครับแต่หากใครที่มีศาลตายายและมีตีจูเอี๊ยะก็ให้ไหว้ที่ตีจูเอี๊ยะนะครับแต่ถ้าใครมีเฉพาะศาลตายายก็ง่ายๆครับไหว้ที่ศาลตายายได้เลยนะครับกรณีสุดท้ายครับแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีเลยนะครับก็ให้ไหว้กลางแจ้งครับนะครับเป็นการไหว้บอกกล่าว ทั้งหมดเลยกลางแจ้งนะครับหรือหน้าบ้านก็ได้นะครับโดยหันหน้าเข้าบ้านนะครับแล้วก็ถ้าบ้านใครเนี่ยมีดินก็ให้ปักธูปลงดินได้เลยนะครับแต่ถ้าใคร บ้านเนี่ยเป็นปูนนะครับ ก็หาขวดหรือกระถางธูปก็ได้ พอเราปักธูปเสร็จธูปหมดดอกนะครับ แล้วเราค่อยเก็บขวดหรือเก็บกระถางธูปก็ได้ครับ ส่วนจำนวนธูปนะครับที่เราใช้ไหว้ก็เป็นจำนวนตามปกติที่เราเคยไหว้ศาล หรือว่าไหว้ติจูเอี๊ยะหรือว่าจะไหว้เป็น ศาลพระพรหมต่างๆนะครับ ก็ใช้ตามปกติ หรือถ้าเป็นแบบที่ผมไหว้นะครับ ผมก็จะจุดห้าดอกบ้างนะครับ หรือว่าจุดเก้าดอกบ้างก็แล้วแต่นะครับ ยกเว้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราจุดขอกลางแจ้งนะครับ อันนี้เป็นสิบหกดอกนะครับ แล้วก็กล่าวขออนุญาตดังต่อไปนี้นะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด และกล่าวต่อว่าข้าพเจ้าขออนุญาตต่อ ตรงนั้นที่เราไหว้คืออะไรเราก็แจ้งไปนะครับ เช่นเราไหว้พระพรหม พระภูมิเจ้าที่ติจูเอี๊ยะ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ก็บอกไปนะครับว่าขออนุญาตต่ออะไร แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดทั้งหมดเลย เรามีทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะ ข้าพเจ้าขออนุญาตต่อพระพรหม พระภูมิเจ้าที่ติจูเอี๊ยะ เจ้าที่เจ้าทางที่คอยดูแลปกปักรักษาพื้นที่ตรงนี้ วันนี้ข้าพเจ้าได้ขออัญเชิญเทวรูป อันนี้สมมุติว่าเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศเพื่อการบูชา และให้เกิดความเป็นมงคลแก่สถานที่ต่อตัวข้าพเจ้าและคนที่อยู่อาศัย ขอท่านทั้งหลายโปรดอนุญาตเปิดทิศเปิดทาง หากสิ่งใดที่เป็นอัปมงคล ก็ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดกีดกัน ขอให้มีแต่ความมงคลเข้ามา เพื่อให้ข้าพเจ้าและคนในครอบครัว มีแต่ความเป็นสิริมงคลด้วยเถิด เสร็จแล้วเราก็ปักธูปครับ ไม่ต้องรอธูปหมดนะครับ ก็สามารถนำเทวรูปหรือพระพุทธรูปเนี่ยขึ้นห้องพระหรือว่าประดิษฐานยังสถานที่ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ โดยที่การบอกกล่าวเช่นนี้นะครับ นอกจากเป็นการขออนุญาตแล้วนะครับ ยังเป็นการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับ รวมถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ พระภูมิเจ้าที่ติจุเอียะพระพรหมเนี่ย ช่วยกันปกป้องไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีที่อาจจะแฝงมากับพระพุทธรูปหรือเทวรูปเนี่ย เข้าไปยังสถานที่ที่อยู่อาศัยของเราได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความสบายใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ พระพุทธรูปเทวรูปบางองค์เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าผ่านพิธีอะไรมาบ้างนะครับ ใช้มวลสารอะไรบ้าง ใครเป็นคนที่ปลุกเสก ปลุกเสกดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงขอบารมีพระรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์รวมถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ช่วยเราสแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นความสบายใจเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มีญาณหรืออาจจะได้มองไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านนี่แหละนะครับ ช่วยช่วยเราดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นความสบายใจ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเนี่ยนำเทวรูปหรือพระพุทธรูปเนี่ยไปตั้งหรือประดิษฐานณจุดที่เราเตรียมเอาไว้บูชาแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาทำพิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือให้จุดธูปนะครับอีกห้าดอกหน้าพระพุทธรูปหรือเทวรูปที่เราเพิ่งประดิษฐานนะครับ แล้วกล่าวขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นนะครับ ประดิษฐานณจุดตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โดยขอสมมุติว่าเป็นองค์พระพิฆเนศเหมือนเดิมนะครับ จุดธูปนะครับห้าดอก แล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ สวดบทสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นนะครับ อย่างเช่น ผมจะอัญเชิญองค์พระพิฆเนศผมก็ต้องเตรียมบทสวดขององค์พระพิฆเนศนะครับ ใครจะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนนะครับ ก็เตรียมบทสวดของพระองค์นั้นนะครับ จะเป็นแบบย่อก็ได้นะครับ หรือเป็นแบบยาวก็ได้ อันนี้เราก็ควรเตรียมเนาะ เพราะเราจะต้องอัญเชิญพระองค์ท่านและแจ้งพระองค์ท่านว่าเราประดิษฐานอยู่ณตรงนี้นะครับ ในกรณีนี้ครับ ผมขอสมมุติว่าเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ ผมก็จะท่องนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ท่องว่าโอมศรีคเนสายะนะมหาสามจบนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด กล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้าขออัญเชิญญาณพระบารมี องค์พระพิฆเนศโปรดเสด็จมาเพื่อรับฟังคำวิงวอน ณตอนนี้เป็นมงคลฤกษ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวรูปนี้ ซึ่งเป็นดั่งตัวแทนองค์พระพิฆเนศข้าพเจ้าขอบูชาองค์พระพิฆเนศเพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความสำเร็จ เพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของตัวข้าพเจ้าและคนในครอบครัว ขอบารมีองค์พระพิฆเนศโปรดรับฟังคำวิงวอนนี้ และโปรดเมตตาอำนวยอวยพร เปิดทิศเปิดทางเปิดความสว่าง ให้กับตัวข้าพเจ้าด้วยเทอญ และเสร็จปุ๊บเราก็ปักธูปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้รับทราบว่าเราได้เอาเทวรูปที่เป็นตัวแทนของพระองค์ท่านเนี่ยมาประดิษฐานภายในบ้านนะครับหลังจากนั้นผู้บูชาเองก็สามารถปฏิบัติบูชาได้ตามปกตินะครับ ทีนี้อาจจะมีคำถามเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่บอกทีละส่วนนะ บางคนอาจจะถามว่าแล้วฤกษ์ล่ะ ต้องใช้วันไหนควรจะใช้เวลาอะไรนะครับ เรื่องฤกษ์นะครับสำหรับผมแนะนำว่าเอาฤกษ์สะดวก เราจะทำเช้าก็ได้นะครับ หรือเย็นหรือค่ำก็ได้เอาฤกษ์ที่เราสะดวกนะครับ ขอให้เรามีความพร้อมทั้งกายและใจจะเป็นตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากใครเนี่ยถือเรื่องฤกษ์ถือเรื่องชัยเนี่ยถือเรื่องเวลา เช่นจะต้องเป็นเวลานี้นะครับ เวลา เก้าโมงเก้านาที ต้องเป็นวันนี้วันนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ ทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าหากให้ผมแนะนำนะครับ ก็อย่าให้สายเกินไปนะครับ เพราะว่าอากาศมันจะร้อนนะครับ ยิ่งถ้าเราทำกลางแจ้งนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็เอาเป็นช่วงเช้าๆนะครับ หรือช่วงเย็นช่วงค่ำจะดีกว่า แต่ถามว่ากลางวันได้ไหมได้ครับ แต่เพียงแค่ร้อนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของที่จะถวายนะครับ หรือว่า พวกเครื่องสังเวยต่างๆควรจะมีไหมอันนี้แล้วแต่นะครับอยากจะจัดอยากจะเตรียมอยากจะไหว้ก็เอาที่เราสะดวกนะครับหรือว่ายังไม่มีก็ได้แล้วเราค่อยไปไหว้หลังจากที่เราอัญเชิญพระพุทธรูปหรือเทวรูปเนี่ยประดิษฐานเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เป็นไหว้ปกติก็ได้นะครับหรือว่าเราอยากจะเตรียมอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ ไหว้เป็นการถวายเครื่องสังเวยให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางติจูเอียต่างๆเราก็สามารถเอาผลไม้ ไหว้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการ นอกจากการอัญเชิญพระพุทธรูปเทวรูปนะครับความเป็นมงคลเข้าบ้านแล้วก็ไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลเพิ่มก็ได้ครับ ซึ่งอย่างที่บอกกันนะครับการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสบายใจนะครับวิธีที่ผมได้บอกนะครับก็อย่างตัวผมผมสบายใจแบบนี้นะครับบางคนที่ฟังนะครับก็อาจจะบอกว่าโอ้โหทำไม ขั้นตอนมันเยอะแยะเหลือเกินนะครับ จริงๆแล้ววิธีการทำที่ผมทำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากนะครับไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะจุกจิกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราทำก็เพื่อที่จะเกิดความสบายใจ อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นจริตของผมนะครับมันเป็นนิสัยที่ผมรู้สึกว่าการที่เราเป็นเด็กกันที่เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องที่ควรฝึกตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นการรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยเรา ครบอะหมายถึงว่าเราได้บอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับเราได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราทำเป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกต้องนะครับสำหรับผมผมสบายใจแบบนี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรแต่เพียงแค่ยุ่งยากนิดหน่อยแต่โดยรวมๆแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ นะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมใช้ปฏิบัติใครอยากจะนำไปทำนะครับก็สามารถทำได้ครับ ทำแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกว่าเราได้เราได้อัญเชิญความเป็นมงคลเข้าบ้านนะครับเราก็ทำให้เกิดความมงคลแก่จิตใจด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอันนี้ก็เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับเวลานำพระพุทธรูปเทวรูปเข้ามาภายในบ้านนะครับผมก็จะขอตามนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมนำมาแบ่งปัน แล้วก็ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาฟังแล้วกันนะครับ เอาละครับหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ฟังทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับสิ่งไหนที่ท่านฟังแล้วคิดว่าดีนะครับก็นำกลับไปใช้นะครับสิ่งไหนที่ท่านฟังแล้วคิดว่าไม่ดีเลยไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับก็ ให้ทิ้งไปนะครับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ฟังหูไว้หูนะครับฟังแล้วนำไปคิดคิดแล้วค่อยนำไปใช้หากมีเหตุมีผลก็ค่อยนำไปเป็นแนวทางชีวิตนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับฝากกดติดตาม ช่องนี้ด้วยนะครับผมก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับเอามาแชร์กันผมจะพยายามทำคลิปที่เข้าใจง่าย ย่อยได้ง่ายนะครับโดยอ้างอิงในพื้นฐานของเหตุและผล อ้างอิงจากสิ่งที่จับต้องได้นะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ